ก่อน
สวัสดีครับผมชื่อสกิททีวีนะครับ
ชื่ออะไรนะ
วันนี้มาเล่น
ชื่ออะไรนะ
minecraft กันครับ กับไอซ์แลนด์ครับ
วันนี้มาอยู่กับ ชื่ออะไรนะ
อยู่ map ไอซ์แลนด์ครับสกิททีวีขอ
อ่า พี่คนนี้เขาก็ลงนะ ลงเกมต่างๆ วันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้เราจะมาทำอะไร
วันนี้มาเล่น อะไรที่เล่นที่เล่น วันนี้มาเล่นซ่อนแอบนะครับ
อืม
ซ่อนแอบตอนคืนวางเย็นตอนนี้
ใช่
เออเอาไปอีกแหละ
ได้เปิดมอสไหมจ๊ะ
เออสิ ไอ้มัน
ค่อยเปิดนะตอนนี้ ลองดูของ อันนี้ภาคใหม่นะ ศูนย์จุดสิบเจ็ด
จุดหนึ่ง
ใช่ แต่ตัวเต็ม
ศูนย์จุดสิบเจ็ด ศูนย์หนึ่งครับ
ง่ายนะ
ครับ มันกระตุกนิดหน่อยครับ
อันนี้ปิดอยู่
เครื่องผม เดี๋ยวมันก็เด้ง เดี๋ยวมันก็นั้น
พี่แนทได้อัดแล้วนะอัดแล้วหนึ่งนาทีสิบเอ็ดพี่แนทเท่าไหร่ สิบสี่ละ อ้าววันมาเป่ายิงฉุบกัน น้องๆจะไม่เห็นเป่ายิงฉุบกันนะ
ตอนนี้ปล่อยฉุบด้วยอันนั้นแหละ ชิดด้วยไหมครับไปเลย
อ้าว
เดี๋ยวผมขอแป๊บนึงนะครับ
เป่ายิงฉุบด้วยมาคาร์ยังไงงง
มีอันนี้ไหมล่ะ ตา ตาเอนเดอร์แมนกับ
มี
เอนเดอร์พูอ่ะ
มี
เออ
ทำไงต่อ
มันมีบล็อกอะไรอีกไหมวะ ขอไข่
ไข่มังกร
เออ
เอาไปหมดเลยเหรอ
เพื่อนผม ก็ มันปรับโหมดอะ
ปรับโหมด
ปรับโหมดอยู่นะฮะ
มาเสียงน่ากลัวมากเลย โอ้โหอยู่ฝั่งนู้น
เฮ้ยไอ ไอ ไอตาเลสไอตาเลส
อ่า
มีท็อตไหม
มี
มีถั่วไหม
ไม่มี
<laughs>
เอาให้แล้ว ขอไปตัดไม้ตรงนี้ก่อนได้ไหม <laughs> มีตัดไม้ข้างบ้านแม่งเลย จะเอาไปทำมีด โอ้โอ้โอ้มันทำไมมัน เอาออกอีกแล้วเหรอ
พี่เนทเข้ามา
พี่เนทเข้า
กูออกอะ
เข้า
เดี๋ยวกูออกอะใครบอกกูออกอะ
เนทอะไร เนทอะไร บอกชื่อมาได้ลงไหม
อายุเว้ย
เนทฮายุ แล้วก็เนท
อารุเว้ย
นารุเหรอ ฮารุก็ถูกแล้ว แล้วเนทฮารุ
อุ้ยจุ๊ยเหี้ย
เนทฮารุก็มาเล่นด้วยใช่ไหม เนทฮารุ
เรียกกูเลยกูเล่นกูให้ใครไปคอยเลย
สมหน้า
ฮารุฮารุ
มา
เดี๋ยวกูเอาไปเห็นทาง
ก็ลงน้ำที่น้ำกับมีเนี่ย
ไอ้ไอ้มาเก็บ
เก็บอะไร
มาเก็บไข่มังกร
ไหนวะ
ต่อไปเป็นพี่เนท
ทำอะไรอะ
ปล่อยชุก เออ
ใครวางไข่ก่อนเหรอ
เอา
แก สร้างใหม่
แม้เขาจะเล่นซ่อนหากัน
วันนี้จะมาซ่อนหาสามคนนะครับ เดี๋ยวแรก
เฮ้ยกูไม่เกี่ยวกูตัวแถม กูตัวเสือก
ตัวเสือกเหรอ
ผม ผมขอนับดีกว่าเออ ที่เหลือไปค้นหา
ไอ้พายอยู่
เป็นคนซ่อนนะครับ นับหนึ่งถึงห้าสิบนะครับ
หนึ่งห้าสิบถึงแล้ว
มั่ว เวลาซ่อนอะ
เฮ้ยขอทำมีดาบก่อน
นั่งด้วยเด้
ใช่ กดย่อ กดย่อ พูดง่ายๆ
อย่อ สายย่อย่อย่อสายย่อย่อย่อสายย่อ
เอาใส่ย่อใช่ ย่อ ใส่ย่อ ย่อ ย่อ
นอนไม่ไอ้เชี่ยมอเตอร์
นอนไม่ได้
อุ้ยเชี่ย
ไปไกลๆ โอ้ย
หมาซ่อนเร็วไอ้
นี่เขาทำมีดาบไปแล้ว
หนึ
หุยอี่เปอร์
ง
ใครเป็นคนหา
สอง สาม เขาค้นหา
เอาเหรอ
หนึ
แล้วเขาซ่อนอีกแล้ว
่งสองสามสี
พี่เน ทระเบิดตูม
่ ห้าห
นับหนึ่งถึงเท่าไหร่
กเจ็ด แปด ห้าสิบเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม
ตั้งแบบแบบเรากบ่
สิบสี สิบห้า
เอาเนสสแลดเอ้ย
สิบหกสิบเจ็ด
เนสมามา
สิบแปด
มาลุออกไปแล้ว
เก้า
เอ้ยจะเรียก่เนสผม
ยี สิบ ยี่
เอาฮารุ โอ้โห
สิบ ยี่สิบแปด
มีหมู่บ้านอะ
เจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้า
อ๋อ
หกสิบเอ็ด หกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดเจ็ดสิบเก้าเฮ้เกินไปตั้งนานแล้ว เจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า
ไปแล้ว
ทำอะไรมา
เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
อ่ะ รู้ได้ไงอะ
ห้า
เฮ้ย ตัวอะไรตีอ่ะ
เจ็ดเก้า แปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า
เก้าสิบพอมาเร็วๆมาเร็วๆ
เก้าสิบ
เอ้ยอย่าทุบหัวมังกรเข้าไป มาเร็วมาหาแล้ว เอ้ยทุบหัวมังกรเข้าไปใส่เยอะ
ชอบใส่
แนะนะสกรีนตัวไหนนะที่สกรีนสร้างตัวเองอะ สกรีนเองอะ โอ้ยบอกหน่อย
ไม่รู้
เอ บีซีอยู่ตรงนู้นนะจ๊ะ
อ่ะแพ้เคยเล่นอยู่อะกินแฮมเบอร์เกอร์ไหม กินไป
อุ้ยไปสักไกล อุ้ยไปอุ้ย
ไอ้นัท
ชื่อหายไปเลย ไกลเกิน
นัท
เอ้ยอยากลงหมดไดโนเสาร์อะเนี่ยเล่นอย่างเงี้ยแหละเอาฟอสซิลอะเออฟอสซิลไปแอบแอบแอบมีหมดไดโนเสาร์เอาไปแอบแอบแล้วก็แข่งกันอะ
มีด้วยเหรอ ตีนัทดิ
ใครชนะอย่างเงี้ย
เขารู้เลยไอ้ซ่อนอยู่ในใต้ดิน
ไม่ใช่ อยู่แถวแถวเต็นท์นั่นแหละ ซอมบี้มันก็มายืนอะไรตรงนี้แล้วเนี่ย
จริง
จริง ซอมบี้มันยืนอยู่ แถวแถวบ้านนั่นแหละ
แล้วบอกทำมะเขือ เฮ้ยอาหารอาหาร
เอา อาหารหายไปไหน บ้านไม่มีอาหารให้กินนะ
ไอ้สร้างกลุ่มยัง
ยังสร้างเลย
เฮ้ยบ้านเขาสร้างเขากำลังจะสร้าง
เขาสร้าง
บ้านหนูจะขอมาเป็นเพื่อนหนูบอกว่า
ไอออมบอกว่ากลับบ้านไปจะขอพี่โอนเป็นแฟน
แล้วจะขอเป็นเพื่อน
เจอหรือยัง ไม่มีอาหารให้กินนะ
ยัง ยังยัง
เฮ้ยเมื่อวานเพื่อนกูโกหกอ่ะโกหกไอเอลว่า
ไม่ได้อยู่บนเขา
เอลเป็นแฟนเป็นแฟนไออ้นเนาะมันก็บอก
ยอม
ไม่
ยอม
ไม่ใช่
มาช่วยหน่อย
ก็พี่เนทจะกินแล้ว
นี่อยู่ตรงนี้
น่าไอ้โกงดีอยู่
อุ้ย มาทำไม
ไอ้โกงก็อยู่ใต้ดินน่ะ
ใต้ดินตรงไหนอยู่นี่นี่ โกงตรงไหน เดี๋ยวมาดูคลิปได้อู้ตายเลย
ได้ ได้ได้ยินเสียง ดิน
ตายเลย ใต้ดินอะไรเนี่ยเนี่ยมาดูพี่แนทไหน
ก็อยู่เนี่ย
มานี่
กูแดกขนมปัง
เอาเอาขนมปังมาจากไหน
จากข่อย
นี่ ตรงนี้นี่
เราหันพัดลมก่อน
ตามมาดู
ไปไหนมา
นี่
เที่ยวมาเออไปเที่ยวมามั้ง
นี่ ของร่วงเพียบเลยนี่
เนี่ย
อืม
ตรงเนี้ยแล้วก็ตุดยน
เออ ใช่
กูได้ยินเสียงขุดดินไง
ไม่แล้วเราหันพัดลมเก่า
ขุดดินตรงไหน
ไปโด อาหารของชาวบ้านดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยพี่แนทอย่าพึ่ง
หนูให้แม่แม่ไม่เอา
พี่แนทอย่าพึ่ง เดี๋ยวบอกอะไรให้
เอือ
อย่าพึ่งไป เดี๋ยวบอกอะไรให้ฟัง
เอ๊ะ
อยู่ไหนวะ
กูอยู่ที่เกิด
เอาเหรอ
เพราะกูตาย เก็บของเขาอย่าเก็บนะ
เดี๋ยวบอกอะไรให้
ทำไม
ของเราก็มี
บอกว่าหนูขอไปก่อน หนูขอไปโดก่อน
ครับ
ห่วงกินก็ไม่ต้องเล่นแล้วนะไอ้ไม่ต้องกินนะห่วงกินเล่นเนี่ย เอาไหมเนี่ย
อะไรแม่
ไม่มี ขอ
โอ้คน
เอาของก่อน
ทำไมแม่
มาก่อนได้ก่อน
ไอ
มันอยู่บ้านไหนก็ไม่รู้นะ อันนี้หมู่บ้านนี้ไม่คุ้นเลย
โอ้เชี่ย
แถมประตูทางเข้าแต่ละบ้านหาย เฮ้ย ไม่มีสักบ้านนึงเลย
กูมาโดย่า เนี่ยมันโตได้ไงวะ แล้วมึงไม่ปลูก
หนูจะกินเหรอ
มันไม่ได้เว้ย
ได้ข้าวมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สรุปคือขายยังไม่ได้นะครับ
ห้าเอง เดี๋ยวไปปลูกข้าวที่บ้าน
มันต้อง part อื่นแน่นอนนะครับ
ไม่มีปลูกแครอทไม่มีปลูกมันเลยเหรอ กลับบ้านดีกว่ามาอย่างเงี้ย
ดูเหรอ
ที่วาร์ปเหลือสิบสอง
คนเหลือแค่แปด ผมขอจบลงแค่นี้นะครับ Goodbye see you later
Goodbye bye bye bye.